สวัสดีครับผม ฟังกันด่วนๆเลยนะครับ คราวนี้เขมรหงอยแน่ เมื่อประธานาธิบดีเกาหลีใต้ อีแจมยอง โพสต์เดือดเป็นภาษากัมพูชาซะเลยบน X ส่วนตัวว่า หากคนเขมรกล้าทำร้ายชาวเกาหลีเมื่อไร พวกแกต้องชิบหายแน่นอน และนี่ไม่ใช่แค่คำขู่เล่นๆ หรือไร้สาระ เกาหลีใต้เอาจริง หากเราลงมือแล้ว เราจะทำให้ถึงสุดแน่นอน เพราะถ้าเราย้อนดูข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ จะเห็นชัดเลยว่านี่ไม่ใช่การโมโหชั่ววูบของผู้นำประเทศ แต่มันคือผลสะสมจากเหตุการณ์จริงที่ลากยาวมาหลายเดือน และกระทบชีวิตคนเกาหลีจำนวนมากโดยตรง จุดตั้งต้นของเรื่องทั้งหมด คือการเปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชา ที่มีชาวเกาหลีเข้าไปเกี่ยวข้องจำนวนมาก ทั้งในฐานะผู้กระทำผิด และในฐานะเหยื่อ ข้อมูลจากข่าวที่คุณให้มาระบุชัดว่า รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตั้งหน่วยเฉพาะกิจเกาหลีทำงานร่วมกับตำรวจท้องถิ่นกัมพูชา เพราะสถานการณ์มันเลยจุดที่จะแก้แบบเงียบๆได้แล้ว ผลจากปฏิบัติการนี้คือการส่งตัวผู้กระทำผิดชาวเกาหลีกลับประเทศเป็นล็อตใหญ่ รอบแรก หกสิบสี่ คน รอบที่ สอง เจ็ดสิบสาม คน ซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ และที่สำคัญคือ คนกลุ่มนี้ไม่ใช่คดีเล็กๆ แต่เป็นคดีหนักทั้งนั้น ตั้งแต่อาชญากรรมทางเพศ การหลอกลงทุน romantic scam deepfake ปลอมตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไปจนถึงคดีล่วงละเมิดผู้เยาว์ พูดง่ายๆ คือ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์ประเทศ แต่มันคืออาชญากรรมจริง คนจริง เหยื่อจริง และเมื่อรัฐเกาหลีเริ่มขยับจริง ผลสะเทือนมันก็ลามออกไปทันที ชุมชนชาวเกาหลีในพนมเปญประมาณ หมื่น คน เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงชัดเจน สมาชิกแก๊งที่มีรอยสักที่เคยเดินเพ่นพ่าน หายไปแทบหมด พื้นที่เสี่ยงถูกกวาดล้าง ร้านรวงบางจุดเงียบลง ในแง่หนึ่งมันคือความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น แต่ในอีกแง่หนึ่งเศรษฐกิจของชุมชนก็ทรุดลงทันที ร้านอาหารเกาหลีหลายแห่งยอดตก ลูกค้าหาย บางร้านขาดทุนครั้งแรกตั้งแต่เปิดกิจการ เจ้าของร้านบางรายยอมรับตรงๆว่า ก่อนหน้านี้เคยส่งอาหารวันละ สิบ กล่อง บางวันเกิน สองร้อย กล่อง ไปยังพื้นที่ที่ตอนนี้ถูกกวาดล้างหมด พอจุดนั้นหาย รายได้ก็หายตาม นี่คือต้นทุนของการปราบปรามที่คนธรรมดาต้องแบก ทั้งที่ไม่ได้ก่ออาชญากรรมเอง และสถานการณ์ยิ่งหนักขึ้นไปอีก เมื่อสื่อเกาหลีบางส่วนรายงานข่าวในลักษณะเหมารวม กัมพูชาถูกพรรณนาเป็นประเทศอันตราย สวรรค์อาชญากรรม พื้นที่เสี่ยงสำหรับชาวเกาหลี ผลคืออะไร ผลคือคนเกาหลีในกัมพูชากลายเป็นฝ่ายที่ต้องรับแรงกดดันทางสังคมแทน เดินถนนก็ระแวง ทำธุรกิจก็ไม่มั่นใจ ครอบครัวที่เกาหลีโทรมาถามตลอดว่า ปลอดภัยไหม จะกลับดีไหม และถ้าในพนมเปญว่ายังหนัก เสียมเรียบยิ่งหนักกว่า ชุมชนเกาหลีในเสียมเรียบ จากที่เคยมีร้านอาหาร ห้าสิบถึงหกสิบ ร้าน ตอนนี้เหลือแค่ ห้าถึงหก ร้าน นักท่องเที่ยวเกาหลีแทบหายหมด เที่ยวบินเช่าเหมาลำฤดูท่องเที่ยวถูกยกเลิกทั้งหมด ไกด์ โรงแรม บริษัททัวร์ทยอยล้ม บางคนต้องย้ายไปเวียดนาม บางคนคิดจะเลิกอาชีพ และที่น่ากังวลคือ มีการพูดกันจริง ๆ ว่า สถานกงสุลเกาหลีในเสียมเรียบ อาจต้องปิดตัวลง เพราะจำนวนคนและบทบาทไม่พอจะคงอยู่ต่อ ทั้งหมดนี้คือบริบทจริงที่ทำให้เราต้องมองโพสต์ของอีแจมยองใหม่ เมื่อผู้นำประเทศพูดแรงขนาดนี้ มันไม่ได้สื่อสารแค่กับกัมพูชา แต่มันสื่อสารกับประชาชนเกาหลีว่า รัฐรับรู้ รัฐไม่เพิกเฉย และรัฐพร้อมใช้ทุกมาตรการเพื่อปกป้องคนของตัวเอง แต่ทันทีที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไป ไอ โอ กัมพูชาก็เข้าไปตอบโต้ทันที บางบัญชีโยนความผิดให้สื่อไทย บางบัญชีขอให้ผู้นำเกาหลีอย่าใช้อคติ บางบัญชีพยายามโยงไปถึงการเมืองภายในเกาหลี คำถามคือ การตอบโต้แบบนี้แก้ปัญหาอาชญากรรมจริงหรือไม่ หรือแค่พยายามเปลี่ยนประเด็นให้หลุดจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพราะสุดท้ายตัวเลขการส่งตัวผู้กระทำผิดมันไม่โกหก รายชื่อคดีมันไม่ใช่ข่าวลือ และผลกระทบกับชุมชนมันเกิดขึ้นจริง นี่คือจุดที่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าใน X แต่เป็นเรื่องความมั่นคง ภาพลักษณ์ประเทศ และชีวิตของคนธรรมดาจำนวนมาก
ข้อมูลที่ปรากฏชัดในข่าวคือ เครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชา ไม่ได้ทำงานแบบลักลอบเล็กๆ แต่เป็นองค์กรที่มีโครงสร้าง มีเงิน มีการคุ้มครอง และมีการเคลื่อนไหวข้ามชาติอย่างเป็นระบบ จนถึงขั้นที่ เมื่อรัฐบาลเกาหลีเริ่มส่งตำรวจเข้าไปทำงานจริง องค์กรอาชญากรจีนบางกลุ่ม ถึงกับส่งสัญญาณกลับมาว่า ไม่รับชาวเกาหลีอีกต่อไป ประโยคนี้สำคัญมาก เพราะมันสะท้อนว่า การปราบปรามของเกาหลีไปกระทบผลประโยชน์ของเครือข่ายจริง ไม่ใช่แค่จับแพะ ไม่ใช่แค่โชว์ภาพ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลเกาหลีถึงกล้าพูดแรง เพราะเขารู้ว่าเขากำลังแตะของจริง และมันจะมีแรงต้านตามมาแน่นอน อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดกันตรงๆ คือกรณีของบุคคลมีชื่อเสียง ที่เลือกหลบไปกัมพูชา ทั้งกรณีหลานนักธุรกิจใหญ่ ทั้งกรณีอดีตนักร้องดัง ที่ชุมชนชาวเกาหลีในกัมพูชารู้กันอยู่แล้วว่า คนเหล่านี้ใช้ชีวิตอย่างเปิดเผย เข้าออกสถานที่ของชาวเกาหลีได้ตามปกติ ทั้งที่มีประวัติคดี ทั้งที่เป็นที่ต้องการตัว คำถามที่คนเกาหลีถามกันในข่าวคือ ทำไมถึงปล่อยให้ภาพแบบนี้เกิดขึ้น ทำไมตำรวจ ทำไมสถานทูต ถึงดูเหมือนไม่ขยับ จนกระทั่งเรื่องมันแตกใหญ่ นี่ไม่ใช่คำถามเล่นๆ เพราะมันคือคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือของรัฐ และเมื่อรัฐเริ่มขยับจริง ผลกระทบก็ไม่ใช่แค่อาชญากร แต่กระแทกไปถึงชุมชนทั้งหมด ชาวเกาหลีในพนมเปญหลายคนพูดเหมือนกันว่า ตอนนี้รู้สึกปลอดภัยขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าถูกเพ่งเล็งมากขึ้นเช่นกัน เดินถนน ทำธุรกิจ หรือแม้แต่ใช้ชีวิตประจำวัน ต้องระวังคำพูด ต้องระวังสายตา ต้องระวังการเหมารวม ในเสียมเรียบยิ่งหนัก อุตสาหกรรมท่องเที่ยวแทบพัง ร้านอาหารปิด พนักงานท้องถิ่นถูกเลิกจ้าง คนเกาหลีที่เหลืออยู่ต้องพึ่งพากันเองเพื่อประคองชีวิต ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำผิด แต่เพราะภาพลักษณ์ประเทศถูกดึงลงมาพร้อมกันทั้งระบบ และตรงนี้เองที่การรายงานข่าวแบบไม่รับผิดชอบ ยิ่งซ้ำเติมปัญหา เมื่อสื่อบางแห่งเลือกพาดหัวว่า กัมพูชาเท่ากับรัฐอาชญากรรม โดยไม่แยกแยะ โดยไม่อธิบายโครงสร้าง โดยไม่พูดถึงบทบาทของเครือข่ายข้ามชาติ ผลคืออะไร ผลคือ คนธรรมดาถูกโยนให้รับผิดแทน ทั้งที่ผู้กระทำผิดตัวจริง คือองค์กรอาชญากรรม ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้า ไม่ใช่ครู ไม่ใช่แรงงาน และเมื่อมองกลับมาที่ประโยคของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เราจึงต้องอ่านมันให้ครบทุกชั้น นี่ไม่ใช่การขู่เพื่อยั่วยุ แต่คือการตั้งเส้นอย่างชัดเจนว่า ถ้าพลเมืองเกาหลีถูกทำร้าย รัฐจะไม่ยอมเจรจาแบบคลุมเครืออีกต่อไป ขณะเดียวกัน มันก็เป็นแรงกดดันต่อรัฐบาลกัมพูชาว่า ความร่วมมือจะต้องจริงจังกว่าที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่ปราบเป็นรอบๆ แล้วปล่อยให้โครงสร้างเดิมกลับมาใหม่ การที่ ไอ โอ กัมพูชาออกมาพยายามโยนความผิดไปให้สื่อไทย หรือไปให้ประเทศอื่น จึงยิ่งทำให้คำถามดังขึ้นกว่าเดิมว่า ถ้าไม่ได้มีอะไรต้องปิดบัง ทำไมต้องรีบเบี่ยงประเด็น เพราะตัวเลขการส่งตัวผู้กระทำผิดมันชัด รายชื่อคดีมันชัด ผลกระทบกับชุมชนมันเกิดขึ้นจริง สุดท้ายแล้ว ทางออกของเรื่องนี้ไม่ใช่การด่ากันให้ดังที่สุด ไม่ใช่การโพสต์ที่แรงที่สุด แต่คือการจัดการระบบอาชญากรรมข้ามชาติอย่างจริงจัง พร้อมกับปกป้องคนบริสุทธิ์ไม่ให้กลายเป็นเหยื่อซ้ำสอง ถ้ารัฐจะเด็ดขาด ต้องเด็ดขาดกับอาชญากร ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนรับแรงสะเทือนแทน และถ้าสื่อจะรายงาน ต้องรายงานให้เห็นทั้งโครงสร้าง ไม่ใช่ตัดโลกให้เหลือแค่ขาวกับดำ เพราะในความเป็นจริง คนที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่ผู้นำที่โพสต์ ไม่ใช่ ไอ โอ ที่โต้ แต่คือคนธรรมดาที่ยังต้องตื่นมาเปิดร้าน เลี้ยงครอบครัว และหวังว่าวันพรุ่งนี้จะไม่ต้องแบกรับปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อ คิดเห็นกันอย่างไรพิมพ์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และขอบคุณที่มารับชมและพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ